บาร์เบโดส อันมีภูมิประเทศเป็นที่ราบสูง อาจารย์เบลจึงทายได้ทันทีว่า คนไข้ของท่านประจำการอยู่ที่บาร์เบโดส และอยู่ในกองทหารพราน นี่เป็นตัวอย่างของการใช้ความสังเกต และการทบทวนเหตุผลของอาจารย์ทำให้เหล่าศิษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งศิษย์ก้นกุฏิคนนี้ รู้สึกพิศวงอยู่เสมอ นอกจากนั้น ยังมีตัวอย่างที่น่าสนใจอีกหลายเรื่อง แต่จะของดไว้เนื่องจากเนื้อที่จำกัด อย่างไรก็ดี เมื่อหมอดอยหวนระลึกถึงคุณวิเศษของอาจารย์ในข้อนี้ ก็ทำให้รู้สึกว่าถ้าอาจารย์จะบำเพ็ญตนเป็นนักสืบแล้ว ก็น่าจะตะล่อมกิจการ อันควรเลื่อมใส แต่ปราศจากระเบียบแบบแผนนี้ให้ใกล้กับความเป็นศาสตร์อันแน่นอนได้ทีเดียว จากความคิดอันแยบคายดังกล่าวนี้ หมอดอยจึงสร้างเชอร์ล็อกโฮมขึ้น โดยหยิบเอาคุณวิเศษของอาจารย์เบลมาใส่ไว้ในโฮม ซึ่งได้รับความนิยมอย่างงดงามจากผู้อ่านตั้งแต่เริ่มออกโรงแสดงฝีไม้ลายมือครั้งแรกทีเดียว ทั้งนี้ทำให้สำนักพิมพ์อเมริกันชื่อลิปปินคอตชักนำให้หมอดอยแต่งเชอร์ล็อกโฮมเรื่องที่สองลงในหนังสือพิมพ์ลิปปินคอตแมกกาซีน ประกาศความเก่งกล้าของเชอร์ล็อกโฮมให้โลกรู้อย่างกว้างขวางอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องนี้หมอดอยคงอุปโลกให้หมอวสันต์เป็นผู้บรรยายตามเคย และได้สร้างนางเอกให้แก่หมอวสันต์ด้วย แต่ส่วนโฮมนั้นหมอดอยไม่ยอมให้ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงเป็นอันขาด ถึงกับอุปโลกให้โฮมพูดว่าจะไม่แต่งงานเลย เพราะเกรงว่าจะวินิจฉัยผิดพลาด แต่ยอมให้ติดยาเสพติดจำพวกฝิ่นคือโคเคน เพื่อดับสมอง เมื่อแต่งเรื่องนี้เสร็จ หมอดอยคิดจะไปฝึกฝนวิชาการเพิ่มเติมเป็นเอตทัคคะเฉพาะโรค อันจะทำให้มีเวลาว่างพอที่จะใช้เขียนหนังสือเป็นลำไพ่ และจะมีคนไข้มาให้รักษามากขึ้นด้วย หมอดอยจึงปิดที่ทำการเก่าไปศึกษาเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะโรคตาณกรุงเวียนนา แล้วกลับไปเปิดสำนักงานใหม่ในลอนดอนที่เดวอนเซอร์เพลส แต่หามีคนไข้มาให้รักษาไม่ ความจำเป็นจึงบังคับให้หมอดอยต้องหันกลับมาหากินกับเชอร์ล็อกโฮมอีก โดยปล่อยเชอร์ล็อกโฮมออกแสดงในเรื่องสั้นลงในหนังสือสแตรนด์แมกกาซีน เดือนละเรื่อง เรียกว่าเรื่องสั้นชุดการผจญภัยของเชอร์ล็อกโฮม คนอ่านติดกันงอมแงม ถึงกับเข้าใจว่าเชอร์ล็อกโฮมส์มีตัวจริงก็มี และเมื่อลงพิมพ์จนครบชุดตลอดเวลา1 ปีเต็มแล้ว ก็ต้องแต่งไปอีกชุดหนึ่ง ต้องแต่งต่อไปอีกชุดหนึ่ง ตามคำร่ำร้องของนักอ่านจาก 12 เรื่อง จึงกลายเป็น 24 เรื่อง พอกันที หมอดอยรู้สึกว่าโครงเรื่องชักจะงวดเต็มที ดังนั้นในเรื่องที่ 24 ซึ่งลงพิมพ์ในสแตรนด์แมกกาซีน ฉบับประจำเดือนธันวาคม คริสต์ศักราช 1893 หมอดอยจึงปลงใจแต่งให้เชอร์ล็อกโฮมส์สู้กับหัวหน้าผู้ร้ายตกเหวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เรื่องอันแสดงวาระสุดท้ายของเชอร์ล็อกโฮมส์ก่อให้เกิดความเศร้าสลดและไม่พอใจในบรรดาคนอ่านติดอย่างคาดไม่ถึง จดหมายจากคนอ่านติด เริ่มหลั่งไหลสู่หมอดอย แสดงความเสียดายอาลัยเชอร์ล็อกโฮมส์ไม่ขาดสาย บางแสดงปฏิกิริยารุนแรงถึงกับประณามหมอดอยอย่างเสียหาย แฟนผู้หญิงบางคนถึงแก่ขึ้นต้นจดหมายด้วยคำพ้อว่า คนใจร้าย หรือด้วยคำหยาบยิ่งไปกว่านี้ก็มี เชอร์ล็อกโฮมส์จะตายไม่ได้ เชอร์ล็อกโฮมส์ต้องไม่ตาย ไม่ว่าหมอจะไปทางไหน ก็ได้ยินแต่เสียงเรียกร้องต้องการเชอร์ล็อกโฮมส์ทั้งสิ้น บางคนไปดักหมอดอยและขู่ว่า ถ้าเชอร์ล็อกโฮมส์ไม่กลับสู่บรรณโลกอีกแล้วก็ จะเผาบ้านหมอดอยเสีย ดังนี้ก็มี หมายจะฝังเชอร์ล็อกโฮมส์เสียที หมอดอย อดทนต่อการประณามและบริภาษของประชาชน คนอ่านอยู่หลายปี ในที่สุดก็จำต้องอนุโลมตามเสียงของมหาชน อันเป็นเสมือนประกาศสิทธิ์ของพระเป็นเจ้า ประกอบกับบริษัทพิมพ์หนังสือในอังกฤษและอเมริกาใต้ ได้ประมูลราคาค่าเรื่องเชอร์ล็อกโฮมส์กันจนสูงลิบ หมอดอยจึงปล่อยเชอร์ล็อกโฮมส์ออกแสดงในเรื่องยาวอีกเรื่องหนึ่งชื่อ The Hound of the Baskervilles ตีพิมพ์ลงใน Strand Magazine ระหว่างปี 1901 ถึง 1902 เรื่องยาวนี้ถือกันว่าเป็นเรื่องเยี่ยมที่สุดของเชอร์ล็อกโฮมส์ทั้งหมด และบังเอิญในปี 1902 นั่นเอง หมอดอยได้รับพระราชทานฐานันดรศักดิ์เป็นเซอร์อาเธอร์ เนื่องจากผลงานแต่งหนังสือประวัติศาสตร์สำคัญสองเรื่องในปี 1900 แต่พวกที่คลั่งเชอร์ล็อกโฮมส์รู้ดียิ่งกว่าตัวเซอร์อาเธอร์เองถึงลือกันว่า ความโปรดปรานของพระเจ้ากรุงอังกฤษ ทั้งนี้เกิดจากปล่อยตัวเชอร์ล็อกโฮมส์กลับสู่บรรณพิภพอีกโดยแท้ หาใช่เกิดจากเหตุผลอื่นใดไม่ ประชาชนคนอ่านได้รับความพอใจหาน้อยไม่ ที่ได้อ่านเชอร์ล็อกโฮมส์อีก แต่ถึงกระนั้นก็ใช่จะสิ้นความข้องอกกังวลใจทีเดียวไม่ เพราะเรื่องหลังที่สุดนี้เป็นตอนก่อนโฮมตกเหว อันยังทำให้ประชาชนคลายความสงสัยไม่ ว่าโฮมยังมีชีวิตอยู่หรือตายแน่ ครั้นต่อมาอีกปีหนึ่งคือปี 1903 เซอร์อาเธอร์ปล่อยเรื่องสั้นชุดเชอร์ล็อกโฮมส์คืนชีพ เรียกว่า The Return of Sherlock Holmes ลงพิมพ์ใน Strand Magazine คนติดเรื่องเชอร์ล็อกโฮมส์จึงได้หายใจโล่งอก เพราะว่าจากเรื่องแรกของชุดนี้ โฮมส์ได้รอดชีวิตจากการตกเหวครั้งนั้น กลับมาบำเรอความสนุกเพลิดเพลินของบรรดาคนติดทั้งหลายต่อไปอีก เป็นอันว่าเชอร์ล็อกโฮมส์ไม่ตายแน่ และจะไม่มีวันตายเป็นอันขาด ถึงแม้ว่าเซอร์อาเธอร์โคนันดอยจะได้สิ้นชีวิตไปแล้ว เป็นเวลานานปี แต่เรื่องเชอร์ล็อกโฮมส์ก็ยังคงเป็นที่ประทับใจประชาชนคนอ่านอยู่ตลอดเวลา และคำว่าเชอร์ล็อกโฮมส์ก็กลายเป็นสำนวนพูด หรือสมัญญานามอันหนึ่งที่ใช้กันมาจนบัดนี้ วรรณกรรม ชุดนักสืบเชอร์ล็อกโฮมส์เป็นวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเภทเดียวกัน นอกจากจะเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในภาษาอังกฤษแล้ว ยังได้แปลออกเป็นภาษาต่างๆทั่วโลก บางเรื่องได้นำไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ และละคร ส่งวิทยุกระจายเสียง แม้ในสมัยของโทรทัศน์นี้ เชอร์ล็อกโฮมส์ก็ได้บำเรอความสนุกเพลิดเพลิน แก่ประชาชนทางโทรทัศน์ด้วยเหมือนกัน หนังสือภาพการ์ตูนสำหรับเด็กที่ออกขายอยู่กลดเกลื่อน ทั้งในอังกฤษและอเมริกา ก็มีเรื่องเชอร์ล็อกโฮมส์รวมอยู่ด้วย ความแพร่หลายของเรื่องเชอร์ล็อกโฮมส์นั้น มีอิทธิพลจนถึงกับว่า ถ้านักอ่านหนังสือคนใดไม่รู้จักเชอร์ล็อกโฮมส์แล้ว ก็นับว่าเสียนักเลงไปมาก และยิ่งกว่านั้นยังทำให้ประชาชนคนอ่านส่วนมากสำคัญว่าเชอร์ล็อกโฮมส์เป็นบุคคลที่มีชีวิตจริงๆ และเรื่องเชอร์ล็อกโฮมส์ก็เป็นเรื่องจริงอีกด้วย ในช่วงชีวิตของเซอร์อาเธอร์โคนันดอย ปรากฏว่ามีคนติดเรื่องเขียนจดหมายถึงเชอร์ล็อกโฮมส์ผ่านทางเซอร์อาเธอร์เป็นอันมากที่เขียนถึงโฮมเอง โดยจ่าหน้าซองส่งตรงไปยังสำนักงานของโฮมณห้องเลขที่ 221B ถนนเบเกอร์ ซึ่งที่ทำการไปรษณีย์ต้องเอามารวมเข้าไว้ในประเภทจดหมายที่ส่งไม่ถึงผู้รับก็มีไม่น้อย ตลอดจนห้องเลขที่ 221B อันเป็นหมายเลขที่กุขึ้นแท้ๆ ก็ยังมีคนดั้นด้นไปค้นหา ในบรรดาตัวละครแห่งเรื่องนิยายที่สร้างขึ้นจากจินตนาการแท้ๆนั้น ยังไม่ปรากฏว่า ใครมีลักษณะดูเป็นจริงเป็นจังอย่างเชอร์ล็อกโฮล์มเลย ซึ่งถ้าท่านติดตามเรื่องราวแห่งการผจญภัยของเขาต่อไป ก็คงจะรู้สึกเป็นอย่างดีว่าเป็นเพราะเหตุใด ดังนี้ ลาไปก่อนนะครับ พบกับรายการทุ่งหล่อสเตชันกันใหม่เมื่อชาติต้องการทาง JNTV ทีวีบันเทิงเพื่อประชาชนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ